ถังหมัก น้ำหมักปลาทะเลของพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยหมักไว้ตั้งแต่พฤษภาค่ะ กลางเดือนพฤษภา เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ เขาย่อยสลายแล้ว เออที่พี่หน่อยขยายเนี่ย ก็จะเอาไปขยาย เพราะว่าพี่หน่อยหมักแบบ สูตร สูตรแห้งค่ะ ก็คือ หัวหัวปลาทะเลบด เจ็ดจุดห้า แล้วก็สับปะรดบด เจ็ดจุดห้า คือพี่หน่อยสั่งมา สั่งมาแล้วก็ มาหมัก เพราะว่า <laughs> พวกปลาเนี่ย พี่หน่อย ถ้าพูดก็คือพี่หน่อยจะไม่ค่อยชอบกินเขา แต่ว่าพอดีเห็น เห็นน้องใน YouTube นี่แหละ เขาแนะนำค่ะ ก็เลยสั่งมา แต่ ผลการตอบรับนี่ดีมากเลยค่ะ น้ำหมักปลาทะเล สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน พี่หน่อยจากสวนเกษตรทำเงินแก้วกานต์ วันนี้พี่หน่อยจะมาทำขยาย น้ำหมักปลาทะเลค่ะ ขยายจาก จุลินทรีย์ค่ะ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ตัวนี้ค่ะ ใช้อัตราส่วน สี่ต่อหนึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูน้ำหมักปลาค่ะ น้ำหมักปลาทะเลของพี่หน่อยนี่ พี่หน่อยหมักแบบแห้งค่ะ หมักตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาปีที่แล้วอะค่ะ ดูค่ะ เขาย่อยสลายเหลือเศษนิดหน่อย พี่หน่อยก็เลยจะมาขยายใช้ เพราะว่าที่ขยายไว้อะเหลืออีกนิดหน่อย พี่หน่อยใช้สูตรขยายด้วย จุลินทรีย์ค่ะ ก็คือน้ำหมักที่ หัวเชื้อจากปอเทือง ก็ใช้สี่แก้ว แล้วก็กระปุกนี้ พี่หน่อยหมักด้วย ขยายด้วยน้ำมะพร้าวแท้ค่ะ พอดี <laughs> ได้น้ำมะพร้าวมาหลายวันแล้ว จุลินทรีย์มันเดินแล้วค่ะ เพิ่งใส่ไปวันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะหมักไว้เจ็ดวันใช้ได้ เดี๋ยว น้ำหมักปลาทะเลเนี่ย พี่หน่อยใช้หัวหมักปลาทะเลบด เจ็ด เจ็ดจุดห้าโล แล้วก็สับปะรดบด เจ็ดจุดห้าโลค่ะ คือสั่งเข้ามาแล้วก็หมัก หมักแบบ แบบแห้งไม่ใส่น้ำ จริงๆเขาบอกหมักได้สามเดือนก็ใช้ได้ พี่หน่อยก็ขยายไปเรื่อยๆ ตัวนี้ใช้แก้วหนึ่งค่ะ มันก็ ดูการย่อยสลายของเขา แทบจะไม่เห็นซากของ เหลือนิดหน่อยค่ะ มันมันก็จะมันหน่อย น้ำหมักปลาทะเลนี้ พี่หน่อยก็ใช้ในสวนค่ะ ฉีดพ่นมะเขือเปาะพริกอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็เขย่าให้เข้ากัน ทิ้งไว้เจ็ดวันก็ใช้ได้ค่ะ พี่หน่อยนี่ ถ้าพ่นนี่ อาทิตย์หนึ่งพ่นครั้งหนึ่ง พี่หน่อยก็จะใช้ ร้อยซีซีค่ะ มีเยอะใช้เยอะ อย่างพวกมัน พวกมันเนี่ยเราก็ใช้ตะแกรงช้อนออกค่ะ เดี๋ยวให้ครบเจ็ดวันก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู วันที่สี่ค่ะ จากการขยายน้ำหมักปลาทะเลจากน้ำมะพร้าวแท้ ขวดเล็กเนี่ยน้ำมะพร้าวแท้ค่ะ ตัวนี้จาก น้ำหมักปอเทือง หรือว่า พี่หน่อยขยายเป็น อี เอ็ม อะ ก็ก็จะมีเริ่มจะมีฝ้าขาวๆค่ะ ตาม ข้างบน ครบเจ็ดวันก็เอาไปใช้ได้ค่ะ กลิ่นหอมละ ลองเปิดดูละ ค่ะ